วันนี้อากาศดีจังเลย โอ๊ยโอ๊ยลูกโป่งโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ไอเด็กบ้าโอ๊ยลูกโป่งฉันแตกหมดแล้วเนี่ยทำไงดีเนี่ยโอ๊ย
ที่รักเกิดอะไรขึ้นเหรอเสียงดังจังเลยอ่ะ
พี่ปัด
มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ
เฮ้ยที่รักน้ำอะไรเต็มพื้นไปหมดเลยอะอย่าบอกว่าจะเป็นน้ำค้างอะที่รักจะคลอดเหรอที่รัก
ใช่ค่ะพี่ปัน
เดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้แหละไป
พี่ปันฉันไม่อยากไปโรงพยาบาลอะ
เอาไม่ไปโรงพยาบาลแล้วจะไปที่ไหนอะ
ก็คลอดเองที่บ้านไงคะ ฉันก็ดีกว่าไปโรงพยาบาลตั้งเยอะอะ
จะเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเราทำอะไรไม่เป็นเลยนะ
พี่ปันพี่จำหมอคนนั้นได้ไหมคนที่เคยบอกว่าสามารถคลอดเองที่บ้านได้อะ
หมอคนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะฉันว่าดีกว่าไปโรงพยาบาลอะมีแต่ไวรัส
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรเรียกอย่างเงี้ย
ลุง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 อย่าไปเชื่อป้าเขานะคะ
เฮ้ยนี่แกเป็นใครเข้ามาในบ้านฉันได้ไงเนี่ยฮะ
เอาเถอะหนูจะบอกลุงว่าป้าเขาไม่ได้ท้องจริงๆที่เห็นน้ำเต็มพื้นเนี่ยมันไม่ใช่น้ำคร่ำนะ
ไม่ใช่น้ำคร่ำมันจะเป็นน้ำอะไรล่ะนี่แหละน้ำคร่ำ
เด็กไอเด็กป้าที่มาก่อกวนนะจะไปไหนก็ไป
ลุงถ้าลุงไม่เชื่อลองจับท้องป้าเขาดูสิมันไม่มีลูกนะมีแต่ลมมีแต่ลูกโป่งอะ
นี่แกเพ้อเจ้อใหญ่แล้วนะพ่อแม่แกอยู่ไหนเนี่ยฮะออกไปเดี๋ยวนี้นะ
พี่ป่านพี่อย่าไปฟังมันนะฉันปวดท้องตายอยู่แล้วเนี่ยโอ๊ย
เอ้ยสันได้ได้ เธอเข้าไปข้างในบ้านก่อนเดี๋ยวพี่โทรเรียกหมอเดี๋ยวนี้แหละ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คนไข้ใจเย็นก่อนนะครับคนไข้อย่ากดดันเลยนะครับหายใจเข้าไปลึกอย่าเครียดเลยครับ
หมอ รีบหน่อยหมอฉันปวดท้องไม่ไหวแล้วอะโอ๊ย
นี่หมอครับทำไมเราไม่พาเมียผมไปโรงพยาบาลล่ะครับ
คุณจะไปรู้แน่ครับก็เมียคุณไม่ยอมไปเองนี่เอาไงครับคนไข้แยกคนไข้ นี่คุณจะให้ผมทำคลอดไหมครับถ้าคุณจะให้ผมทำคลอดเนี่ยก็เชิญคุณออกไปเลยครับมันจะรบกวนการทำงานของผมนะครับเชิญครับ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขามานะ
เชิญครับ
โอ๊ย
ลุง หนูพูดจริงนะป้าเขาอะไม่ได้ท้อง
เฮ้ยนี่แกแล้วเข้ามาได้ไงเนี่ยฮะ
เฮ้ยนี่ อีเด็กนี่ใครบอกให้แกเปิดหน้าต่างนะฮะ ออกไปเลยนะปิดหน้าต่างด้วย
หมออย่าให้มันพูดมากนะเดี๋ยวแผนแตก
แผนอะไรอะซัน
แผนคลอดไงคะโอ๊ย
ลุงถ้าไม่เชื่อลองจับท้องป้าเขาดูสิเดี๋ยวป้าเขาอะจะไปหลอกเอาลูกคนอื่นมาให้ลุงเลี้ยงนะ
เฮ้ยนี่ ใครที่อยู่ข้างนอกอ่ะ รีบจับตัวอีเด็กนี่นะ พามันออกไปด้วยไอ้
โอ๊ย
เอ้ย
นี่ซันนี่มันอะไรอะทำไมท้องเธอมันนิ่มๆแบบนี้อะนี่มันไม่ใช่ท้องคนปกติแล้วเนี่ย
พี่ปั่นพี่ก็อย่าจับแรงสิคะโอ๊ยฉันเจ็บท้องอะ
เห็นไหมลุงหนูบอกแล้วมันเป็นลูกโป่งอะสกินนิดเดียวก็แตกแล้ว
นี่ไอเด็กเวรพี่ปั่นนี่ไปฟังมันนะหมอเร็วหน่อยหมอฉันปวดท้องอะ
เอาไงครับยาคนไข้เอาไงครับยาคนไข้คุณจะทำไงคุณจะให้ผมทำข้อหรือเปล่าถ้าคุณไม่ให้ทำข้อเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ แล้วสิครับ
สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ มีเรื่องจะรบกวนหน่อยครับ ในที่นี้มีใครชื่อหมอน็อตแล้วก็คุณซันครับ
ผมเองครับ มีอะไรครับคุณตำรวจ
พอดีมีคนแจ้งมาว่าที่นี่มีการหลอกลวงแล้วก็เหมือนมีการขโมยเด็กครับ
จริงค่ะ
ไม่จริงอะฉันท้องจริงแล้วฉันก็ไม่ได้ขโมยเด็กด้วย
ไหนน้องลองเล่ามาหน่อยครับ
ป้าเขาไม่ได้ท้องจริงๆค่ะเขาจะไปเอาลูกคนอื่นที่เพิ่งคลอดมาหลอกว่าเป็นลูกตัวเอง
โกหกพี่ปั่นอย่าไปฟังมันนะฉันท้องจริงอะ โอ๊ย โอ๊ย
เอ้ยซันนี่เธอโกหกพี่จริงๆด้วยอะ
คุณตำรวจอย่าเพิ่งจับฉันนะ พี่ปั่น คือว่าฉันอยากมีลูกกับพี่อะฉันแค่อยากแต่งงานกับพี่ให้เร็วขึ้นนะพี่ปั่น
ไปครับไปโรงพักพวกคุณทั้งสองคนถูกจับแล้ว
เฮ้ย
พี่ปั่น
เฮ้ยผมทำอะไรผิดหมอ
โอ๊ย
เฮ้ย
พี่ปั่น
ตำรวจไปเหรอ ไป ไปโรงพัก ผมบอกแล้วว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรไปผมไปไปโอ๊ยไปผมไง
พี่ปั่น
เป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ย
เอ่อ ลุงไม่ต้องเศร้าไปนะคะ
นี่ขอบคุณเธอมากเลยนะที่ช่วยลุงอะไม่งั้นลุงก็คงต้องเลี้ยงเด็กที่ไม่ใช่ลูกของตัวเองไปนานแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่อยากให้คนดีๆแบบลุงโดนหลอก